สวัสดีครับพี่น้อง ปองป่ายไทยอีสานพบปะกันอีกแล้วครับ มาหาหญ้าครับตัดหญ้า ตัดหญ้าหญ้าบ่หลายก็ตัดเอาเข้าครับเอาเข้าไปให้งัวให้ควาย เสียงฮ้องบ่อบ่ออยู่ทางพี่ครับ มาเบิ่งวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาเลี้ยงงัวครับ วิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ หาเลี้ยงงัวเลี้ยง วันนี้สมัยนี้ปล่อยลงกินข้าวเลยครับ เดือน หกเดือนเจ็ดกรกฎาสิงหา เขาว่าท่านไหนนี่ครับ เออเด้ วิถีชีวิต คนชาวอีสานครับทุ่งกุลาฮ้องไห้ เลี้ยงงัวเลี้ยงแบบนี้เลยนะครับป้าเขา ปล่อยลงยำเลย กินเลยว่าซั่นงัวเป็น ยี่สิบสามสิบตัวครับ เจ้านี่แต่ละเจ้าครับเลี้ยง บ่คือกันครับ แบบนี้เอาความสะดวกนะครับ หน้าให้นี่ประมาณจักสี่สิบไร่ครับสามสิบไร่สามสิบห้าสี่สิบ ปล่อยลงเลยครับงัว ครับ อ่า ปล่อยกินหญ้าตาม ไปเลยมันอิ่มย่ำได้มันก็เข้าคอกของมันเองครับ ตั้งแต่กี้ก็สิเห็นแต่ไทยภาคกลางนะครับตอนนี้มาเห็น ภาคอีสานของเราก็เฮ็ดคือกันครับ นี่ครับ อ่า ติดตามกับพี่น้องครับ เลี้ยงวัว ในป่าเขาเลย วิถีชีวิตชาวอีสาน ติดตามครับพี่น้อง เลี้ยงแบบ นี่เลยครับเลี้ยงวัว แบบปล่อยใส่ป่าเขาไปเลย ครับ เลี้ยงแบบวิถี ชีวิตชาวอีสานแบบว่ายามมื้อแลงก็ไล่เข้าคอกเทื่อเดียวเลยแหละครับ ยามมื้อเช้าก็ปล่อยออกมาหากินตามธรรมดาน้ำก็อยู่ในนี้ เออมันมักกินใส่ก็ให้มันไปกินนะครับลองไปเลย <laughs> เออ วิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ เฮ็ดไปกะ บ่พอสิได้ใช้หนี้ใช้สินนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายประกอบไปนำนั่นแหละ เป็นองค์ประกอบเป็นรายได้เสริมอาชีพเสริมครับ ผู้มีสี่ตัวห้าตัวออกแม่แพร่ลูกมากะ ออกปีละสี่ห้าลูกกะลูกละ สี่ห้าพันก็ไปก็ได้ ว่าได้หลายก็เฮ็ดนาเฮ็ดข้าวนะครับแต่เป็นอาชีพเสริมเลยว่าเฮาชาวนาก็เฮ็ดนาคือเก่านะครับ ของผมนี่ เอาลำเอาไอ้คอกล่ะครับขังคอกเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าออกให้กินครับ ตัดเข่าครับ เออ เออทึ่งมาตัดเข่าครับเป็น ทุ่งกุลาฮ้องไห้สุวรรณภูมิ เกษตรวิสัยทางนี้ครับ ว่า ตัด เชียงตัดตัดหญ้าตัดยุ่งไป ของเพิ่นมันปล่อยแล้วแบบนี้สำบายเลยนะนี่ ขนาดกินอยู่ฝุ่นยังบ่ทันอิ่มอยู่ <laughs> สิมาโดข้อกิน <laughs> โอ้ งัวก็ได้ มันบ่แซ่บคือหญ้าตัด เขาก็น้ำซ้ำปลาก็ พอได้ หนีอยู่ครับพอมีน้ำมีในมาก็เป็นหูบสดชื่น เออ ทุ่งกุลาปีนี้คือสิบ่แล้งบ่แห้งตีแล้งมา สองสาม เดือน วันนี้ก็มา มีน้ำมีท่ามากก็หว่านปุ๋ยหว่านหยังเรียบร้อย นี่ อ่ะจงมาติดตามนะครับพี่น้องครับ ไว้กิน อยู่กลางป่าเขา งัวก็ได้งัวบ่ได้หน่อยโตเด้อวนยุ่มหนึ่งอยู่ทาง ตัดหญ้าตัดหยังเรียบร้อยแล้วก็ไปหาเลาะยามรอบไปฟ้าได้ป่นได้เจียวกันนะครับยามมาหลังหนึ่งแล้วก็ได้ตะปลาสลิดครับอ่ามาเบิ่ง หลังใหม่ครับหาเที่ยได้ตื้มกัน
เออเที่ยวอยู่ต้นโอ้ ติงนี่ครับติงไม่ติงไม่ติง
ยามรอบยามรอบ
นี่ติงครับนี่ติง
โอ้ คอสอง ของไงครับแม่นแล้วนะครับ โอ้สองคอเด้ โอ้ยปลาสลิดที่ในเวลาเสียว่าหันก็ถือเป็นปุ่มนะครับ ปลาคอสองตัว อ๋อมันคือบาท อืมโอ้ ยี่ได้ต้มแล้วครับนี่ สองตัวนี่เขาใส่เป็นโล่หมดแล้วนี่ โอ้โหมันมันมัน สุดยอด อ่ามันมัน สิได้ต้มได้แกงนี่นะครับ ใส่ไว้สองสามหลังเลยน้ำกำลังสิมา พายุกำลังเริ่มเข้าแล้วครับวันนี้วันที่เจ็ดนะครับเจ็ดสิงหาคมครับ หาอยากหากินตามวิถีชีวิตชาวอีสานนะครับยามรอบไปได้ปลาคอจะสองคอครับ สองคอบักใหญ่เลยสิได้ต้มสมแล้วครับตอนนี้ครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่รับชม ช่องนี้นะครับมาได้เดินเวลา กลับบ้านครับได้หญ้าเรียบร้อยแล้วก็ ไปแล้วครับ เอาไปให้งัวให้ควายก่อน โอกาสหน้าฟ้าใหม่จะค่อยพบพ้อกันไปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ